ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหากินนะคะมื้อนี้ไทยเลยจะไปซ้อนอีแหยงกับ อ่าพี่สาวนะคะ ตอนนี้เราเจอเห็ดตะไคนะคะ นี่เห็ดตะไคหลงฤดูค่ะ ว้าว ก็อีมีบางช่องนะคะ ที่ไปเก็บเห็ดตะไคได้อยู่นะคะ นี่ดอกงามๆเลย นะคะ ค่ะเราก็มาเก็บกระบอกอีกไปซ่อนอีแหยงบ่ได้จากตัวค่ะ เก็บกระบอก กระบก ดีต่อสุขภาพค่ะ บำรุงไต เม็ดของเขานะคะ เม็ดข้างในบำรุงไต เพราะว่ากับในกระบกนะ เม็ดกระบกนี่มีไขมัน โปรตีน แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ วันนี้ไทยเลยได้เห็นตะไคร่ จูมนึงค่ะ ออกหลุง ยัง เออ เออ มันมีเก็บใส่สวิงนะคะ เก็บใส่สวิงไทยเลยเก็บไป พี่สาวพาไปครึ่งนึงนะคะ พากินทุกมื้อ ใส่วิงซ้อนกระบุก
นี่
นี่
อืมบักนั้นเรา
ให้
เอาก็บักคิสนุนะเนาะ แล้วก็ไปล้าง เอามาถึงถึงแดด วิตามินยอดเยี่ยม กินแล้ว
ไปเฮ็ดน้ำมันครับ
ยิ่งกินยิ่งมัน
มันเขียวว่าอัลมอนด์
ฮะ
มันเขียวว่าเป็นอัลมอนด์
เอามอน
อืม
ไปล่างที่นั่นมันหาบุตรมือไปที่นอน
จูนก็กินดี กินดีครับช่วยตะบายตะบายดีกว่า เอาไปให้ล้านยังไม่เห็นเห็น
อ้าวมันได้ไปให้นี่กินพวกก็
เพียงจิ้ม หากิน
ตุ้มเอาไว้มาเก็บอยู่เนี่ย
ค่ะมื้อนี้เราไปซ้อนอีแหยงแต่ว่าบ่ได้จากโตนะคะเพราะว่าน้ำเข้าแห้งก่อนค่ะ ก็เก็บ กระบกมาน้ำนะคะเพื่อบ่ให้เสียเวลานะคะนี่ กระบกเราก็เอาซ้ำนี้ค่ะค่ะมื้อหน้าเราจะไปเก็บใหม่ค่ะ แล้วก็เราได้เห็ดลงฤดูนะคะ นี่ เห็ดหน้าไข่นะคะ ก็ยังออกอยู่นี่ดอกงามๆเลยค่ะ น่าจะปิ้งหอมหวานนะคะ แล้วก็ได้เห็ด เห็ดเงือกนะคะเห็ดเฮือกนะคะบ้านไทยเลยว่าเอิ้นว่าเห็ดเฮือก คล้ายๆกับเห็ดหูนูค่ะ ก็มีคลิปหนึ่งนะคะที่ไทยเลยทายนะคะ ตอนที่ดอกเขาบ่แห้งอันนี้ดอกเขาแห้งเดี๋ยวเราไปแช่น้ำนะคะ ดอกเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ไปแกงใส่หน่อไม้นะคะคล้ายกับเห็ดหูนูค่ะ นี่แต่บ้านไทยเลยเอิ้นว่าเห็ด เงือกนะคะหรือว่าเห็ดเงือกนะคะ นะคะ ลักษณะของเขา ถ้าโดนน้ำเขาก็จะนิ่มนะคะคล้ายกับเห็ดหูนูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยกับน้องมาม่าด้วยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปของไทยเลยแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ